มาพี่น้องหมากผีพวนพี่น้องหมากผีพวนเคยกินบ่ เป็นผลไม้ตามฤดูกาลพี่น้องหากินยากเลยพี่น้องมันมันจะเป็นเครือโอ้โหหมากแดงต้องเลยพี่น้องเนาะกำลังสุกกำลังเทียพอดี <laughs> อะไรเทียคนว่าเอาแม่มากินไหมแม่ กินผีพวนมาเด้อมาเด้อ
อิหยังอีกเนาะ
มามามาบอกผีพวนนี่ เอาเก้าอี้มานำ
ว้ายบักผีพวนตัวนี้คือเป็นตาแซ่บแต่กินน้ำเลยเด้อ
อืม เอาก็เอิญมาให้กินตัวไหนเนาะมานั่งลง
เอ้ยกินน้ำเนี่ยกินน้ำเนี่ยก็แซ่บเถอะเว้ยอุ้ย
เออ เออ นี่เอา กินเลยกันเลยตัวพี่พวนเนี่ยอู้
สุกเหลืองเออเฮอเลยบัดว้ายเป็นตาแซ่บเถอะ
พี่น้อง แดงตองเลยพี่น้อง
อุ้ยเป็นตาแซ่บพี่น้องคน
โอ
จะสอนแท้้
กำลังเถี่ยเอาแม่กินลงแม่
ว้าย ว้ายมามาพี่น้องมากินน้ำกัน
อืม
คน แดงจะคืนไง
แต่ว่า หมักพี่พวนพี่น้องหรือว่าบักบักนุ่มงัว เขาเอิ่นภาษากลางนะนุ่มวัวใช่ไหม
อืม
ภาษากลาง
อืมหวาน
อืม มันเป็นย่ำนี่แหละพี่น้องย่ำฝนนี่แหละมันกำลังงาม กำลังอันนี้เลย ปกติ หมากผีพวนน่ะสิมี หมากสีเขียว สีเหลืองอืม สีเขียวสีเหลืองนี่พี่น้อง สีเหลืองสีเขียวดิบสีเหลืองเนี่ยเฮิมแต่ว่าสีแดงนี่คือสุกนะครับ นี่คือสุกเลยพี่น้องเลือกมาแต่หน่วยยกสุก <laughs> อืม
ชุกที่นี่ แดงจึงครึ่ง
นี่แหละสุกอืม พี่น้อง
อืม
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเขาเบิ่งไก่เลยอู้
สีงามขนาดวะ
จริงไม่ต้องจำอะไรเนี่ยหวานอยู่ อืม
แม่แม่
แบบเลย หวาน ไม่ต้องจำก็ได้
เนาะ
เจียวอืม
กินโลดซื่อๆก็ได้
นี่เนาะบางคนเขาก็ถ้าหน่วยดิบเนี่ยส่วนมากสิบ่แกะเปลือกเนาะหน่วยดิบหน่วยเฮิมกินเลย กินเบิดเปลือกเลย
แม่นซะบ่
อืมจะแล้วก็กินเบิดแล้วเนาะ
ว้าย
อืม มึงกินหมดเลยหวาน หากินยาก
อืม คือแซ่บคือหวานเหรอวะ ว่าหาแต่จิ้มก็ได้อีหลีเนี่ย
อืมแม่นพี่น้อง
กินโลด
มาเบิ่งไกลเด้อ เบิ่งเบิ่งก่อนนะ
อืม
อืม
สร้างไว้พอมันพี่พวนเนาะบัดเนาะ
อืม ได้มาแต่เลือกแล้วหน่วยหน่วยทึกสุก บ้านพี่น้องเอิ้นหยังคอมเมนต์กันมาได้พี่น้องเด้อ เอิ้นคือกันบ่ทั้งบ้านผมหมากผีพวน <laughs> แต่ว่าภาษากลางเขาว่าหมากหมากนุ่มวัว
มันก็คือนมตัวนี้เนาะ คือนมงัวแท้
อืม หวานอากาศดีพี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ
ฝนตกค่ำ <laughs> ว่าจะกินสมบ่แม่นสมตัวนี้เนาะมันหวาน
อืม
มันหวานพี่น้อง
หวานหวาน
หวาน หายากได้พี่น้องมันใหม่มันใหม่ปลา บางทีเนื้อมันบางทีเนื้อมัน แกะมาเบิ่งโอ้ย ทำเขาได้
หมักนมงัว จื้อไว้ก่อนว่าหมักนมงัวซื้อไว้
อืมหวานแห้ง มาเบิ่งสิบี้ให้เบิ่ง คักๆเลย เบิ่งไกลเลย นี่เบิ่งพี่น้องคุณน่ะ มันจะเป็นแนวนี่เห็นบ่อุ้ย
โอ้ยน้ำลายแตก
อืม
พี่พวนสุกไต่สุกเหนือเพิ่นว่า
ไม่ยังก็ว่าสุกแต่ตรงนั้น
เครือผักปังเกี่ยวห้างนกจอก
<laughs> แปลว่าหยัง <laughs>
พี่พวนสุกไต่สุกเหนือ
เบิ่งพี่น้องโอ้แซ่บบ่ต้องบ่ต้องจิ้มกันจังไดนะมันหวาน
เพ่ง โอ้แซ่บอีหลีเว้ย โอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาซุ่มกันกินเด้อ
มาเคิมมาเคิม
แซ่บอีหลีนี่
ถ้ามาเคิมมันต้องจิ้มเกลือจังแม่น เพราะมาเคิมมันสิส้ม
มากบ่เฮิมนี่กินแล้ว
แกกินแต่ในมัน ในเอาไปใส่
ฮะ
ในมันเอาไปใส่
<laughs> เลือด <laughs> กลืน
<laughs> เลือดพี่น้องเลือด
กลืนกลืน
เลือดเลย
บ่ได้เป็นนอเป็นแนวดอกกลืนลงท้อง
อืมอุ้ยเนี่ย อืม หวานดีครับ
มันหวาน
อืม
บ่หาแต่จิ้มแจ่ว
แม่น เดี๋ยวพี่น้องมากินนำกันเด้อเคยกินบ่
โอ้
ปีนี้ได้กินเลยล่ะ
หายากซะเด้นี่
อืม
คันบ่ถูกตามฤดูกาลนี่บ่มีพอ
บ่มีเนี่ย มันจะมียามฝนนี่พี่น้อง ต้นมันจะเป็นเครือเป็นเครือใหญ่ๆเนาะแม่เนาะเครือซ้ำแขนซ้ำขาไปพี่น้องเครือมันขึ้นอยู่บนปลายปลายย่างบางเทื่อ <laughs> บักสูงหนึ่ง
บ่มีการขาดได้นี่เครือหมากพี่พวนเพิ่นว่า
อืม
เครือนี่ ทนคือหยังอะ
อืม อืม กินเจียว กินสมพี่พวนมันเหมือนสมแล้ว
คนโบราณเพิ่นเอาไปเฮ็ดอัน
ฮะ
คนโบราณเอาเครือมันไปเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดขอบสวิง
ฮะ
เฮ็ดขอบสวิง
ขอบสวิงอ๋อขอบสวิง อืม
หน่วยนี่คือสุกเที่ยคักแท้บัดนี้
อืมสุกมันเถี่ยอะไร หวาน บ่ต้องจิ้มกันเลยพี่น้องเดี๋ยว
หวานหวานหวาน อาหารป่ามักมักพี่พวนมักขอดกาเนาะ
อาหารป่ามัน
อาหารป่า
อืม แซ่บอยู่เนาะ
แซ่บขนาดพี่น้องน้ำลายเหี่ย
แซ่บจะบ่ต้องจิ้มก็ได้ครับบ่ต้องจิ้มคือว่าแหละ
เดี๋ยวเห็นกับน้ำลายไหลแล้ว
อืม
จิ้มให้มันหวานนัว
แซ่บ พี่พวนพี่น้อง กะหรือว่าบักนุ่มงัวนะครับได้มาแต่แต่ป่าเด้พี่น้องเด้ออยู่ป่าที่มีเขาเอิ้นว่าอยู่อยู่อยู่มันมีหนองน้ำหนองอันเขาเอิ้นว่าลำธารนะพี่น้องเป็นลำธารเป็นเครือขึ้นไป แล้วไปไปปีนเอา <laughs> ต้นบักสูงเนี่ยเอากะ ที่นี่เอาซ้ำมาแม่เนาะ
แม่น
เดี๋ยวจะกินเหรียญต่อพี่น้องขอบคุณพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ผู้ใดเคยเห็นหรือว่าเรียกว่าจังไดแตกต่างจากบักนุ่มงัวหรือว่าบักพี่พวนกะคอมเมนต์เข้ามาพี่น้องเด้อภาคใต้ภาคเหนือภาคตะวันออกทั่วประเทศเลยหรือว่าต่างประเทศกะคอมเมนต์เข้ามาเอิ้นคือกันบ่เอาคลิปนี้เอาซ้ำไปพี่น้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ